ท้ายเกมนะครับ
โอ้มันน็อกมันสงสัยมัน
มันนานเกิน
นานเกินมันล็อก
ผมว่ามันนานเกิน
ไม่แน่เลยนะครับ เพราะว่าเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ10-10ครับ
แต้มอยู่ที่10-10ครับเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ
เดือนมาได้เสิร์ฟนะครับ
มันนานเกินครับมันระบบซอฟต์แวร์มันตัดครับ โทษทีนะครับ
ยกขึ้นมา
เจ้าเนตรครับ ขอโทษบรรดา FC ที่กำลังติดตามบนผ่านเพจด้วยนะครับ มันฉุกละหุกจริงๆครับ สัญญาณภาพ สัญญาณเสียงขาดหายไปเลยครับประมาณ10 นาที นะครับเราจะก็เอาขึ้นมาใหม่นะครับ
พี่น้องชาวพม่าก็ลุ้นเหมือนกันนะครับเก่ง
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ขอโทษจริงๆนะครับขอโทษ FC ด้วย
นี่ต้องขอโทษ FC ย้อนหลังนะครับเรามาดูกันต่อนะครับผล
นะครับ เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
เกม 12ไม่มีเดียวนะครับ
นะ มันจะเป็นชั่วโมงกว่าแล้วครับนะฮะ
ไม่ว่ากันนะครับ เกิด อุบัติเหตุนะครับไม่ทราบเกิดสาเหตุจากอะไรนะครับ
แต้มอยู่ที่10 เท่าครับ ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่สัญญาณภาพอาจขาดหายไปครับ นะฮะเราก็มาชมต่อเนื่อง นะครับ10 เท่าครับ ตัดหน้าซ้ายเอา จังหวะนี้เจ้ายักษ์ โอ้ยเจ้าโด้ลูกนี้เคลื่อนที่มาได้แล้วโอ้
โอ้โหไทยขึ้นแท่นแล้วครับ ไทยขึ้นแท่นนะครับนี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับไทยขึ้นแท่นครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะฮะขอโทษจริงๆนะครับ
ผมต้องขอโทษย้อนหลังจริงๆนะครับไม่รู้ สาเหตุนะครับเกิดจากอะไรครับหลุดนะครับจากแอดมินท่านอื่นๆนะครับ โอ้โหเสียดายนะครับน่าจะได้ดูต่อเนื่องนะครับ มานะครับตอนนี้ 11-10 ขึ้นแท่นแล้วนะครับแต้มเดียวเกมครับ
แต้มอยู่ที่11-10ครับ เกมหรือไม่เกม
กลาครับ ยังอยู่ครับ
เจ้ายักษ์ลูกนี้
นี่ครับ
ทิมเต็มใบเต็มแรงเลยครับจังหวะข้ามด้วยฝ่าเท้าของ
ร้องเลย
เจ้ากะลา
ล็อกเป็นชั่วโมงนะครับ จะมาหลุด ช่วงท้ายเกมในคู่นี้ผมการันตีนะแต่ต้นเกมนะครับว่าแพ้ชนะไม่ห่างกันแต้มเดียวอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเจอกันนี้ครับฝั่งนู้นแพ้นะครับฝั่งไทยแพ้แต้มเดียวครับ 10-11 ครับ
10-11ครับ
โด ยกขึ้นมาครับนี่ครับ นี่ครับมีเสียงนะครับ ผมย้อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมทราบตั้งแต่ต้นเกมนะครับฝั่งพม่านำ5-1นะครับ
นะฮะสัญญาณภาพหลุดไปประมาณ 10 นาที
ไทยก็ไล่มาล็อกมาเรื่อยๆนะครับลูกเสิร์ฟโดสตึกนะครับ
งงเหมือนกันครับไลฟ์สดทุกทีจะไม่หลุด
เสิร์ฟฮิตเน็ตข้าม2แต้มนะครับ
หยุดขนาดนี้นะครับ
จนไล่มาถึงช่วงกลางเกมนะครับโดสตึกขึ้นนำ8-6นะครับ จากนั้นนะครับพม่าตีเสมอ8เท่านะครับ แล้วก็ฝั่งของไทยนะครับ ได้ลูกเสิร์ฟนะครับ2แต้มขึ้นนำเป็น10-8นะครับ ตีมา10เท่าอีกนะครับตอนนี้พม่า
เกมหรือไม่เกมครับ
นะครับไทยเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับ 2นะครับ11-10ครับ
แต้มอยู่ที่เจ้าโด
นะครับลูกนี้ครับ
ลูกนี้ครับ
ยกขึ้นมาโด ลูกนี้ครับ เสียดายครับนี่ครับ
โอ้บนหนาเลยว่า พลาดเลย ไอ้โจ้จะยังมาชาร์จมันก่อนเดี๋ยวก่อน หยุดก็หยุดพร้อมกันเลย
เสียดาย อยากจะ
นะครับ10-11ครับ โอ้
โอ้ยเจ้าโด้ครับ
เอกเท่าครับนี่ครับ เมียนมาครับมีเอครับขึ้นแท่นเหมือนกันนะครับตีเสมอ นะครับ โอ้ต้องขอบคุณนะครับเสียพลร้อยเอ็ดนะครับสนับสนุนการไลฟ์สด ตะกร้อเดิมพันนะฮะชิงเงินรางวัลนะครับ พม่าปะทะไทยนะครับแลกข้ามเฉียงนะครับ ต้องการนะครับชาวไทยนะครับ ยักษ์พม่าชาวพม่านะครับสลับกันเสือโดสกุลตลาเป็นตัวตรงนะครับ ตอนนี้11เท่านะครับตีเสมอเรียบร้อยครับ น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมที่รับชมทาง YouTube นะครับ ก็ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะฮะนะครับ
แต้ม11เท่าครับเกมหรือไม่เกมครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เมียนมา
เกิดจากอะไรขึ้นนะครับเกิดจากอะไรผมไม่ทราบนะครับ11เท่าครับตีเสมอครับ11เท่าครับ โดสตึกนะครับยกขึ้นมาเจ้าเน็ตพุทธบูชานี่ครับ11เท่าครับ
จังหวะนี้
โอ้แน่นอนครับนี่ครับพม่านี่หลุนยืนนะครับไม่นั่งแล้วครับนี่ครับ นะครับท่านไหนที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับคนละ1แชร์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเทพหลุดนะครับ แอดมินหลุดนะครับเกิดจากอะไรไม่รู้นะครับเอา กลาเกิดอะไรขึ้นครับ กลาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ครับตอนนี้มาดูกันต่อนะครับ11เท่าครับคนละแต้มนะครับ หน้าขวาครับกาลาครับ
ลูกนี้ครับจังหวะของเจ้ากลา
ยกขึ้นมาโอ้ โดนเกี่ยวนะครับ เสียดายครับ โดนะครับโมโหนะครับมันก็น่าจะปล่อยนะครับ นะครับ สองคนละ2แต้มนะฮะ10-10เรามาดูต่อนะครับยังสนุกขนาดนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับไม่น่าหลุดเลยนะครับ
น่าเสียดายเลยโอ้ โหหนาเลย
นะครับตอนนี้11เท่าครับคนละแต้มนะครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ อย่างน้อยเราก็มาไลฟ์ต่อได้รู้ผลอย่างแน่นอนนะครับ ยกขึ้นมา
นี่ครับ
นี่ครับ ไม่ยอมนะครับนี่ครับ ไม่เถียงครับนี่ครับ โอ้โหสนุกครับ
ก็จะลงยูทูบแต่ว่ามันบ่ครบ14 นาทีการครบของยูทูบ ยังไงใช่ไหม
จักที่ยังระบบโทรศัพท์เป็นไงบ้าง
เป็นพร้อมกันข่อยกับบ่รู้กันบักเต้ก็เป็นเมื่อกี้เห็นบ่ลุกไปแล้ว
ตอนนี้นะครับกดดันกันทั้งสองฝั่งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับตอนนี้ไทยได้เสิร์ฟนะครับ คนละแต้มนะครับยังสนุกขนาดนี้ครับ ต้องขอโทษ FC ที่ติดตามทางช่อง
นี่สิก็ลดไม่ใช่
YouTube ด้วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับผมหลุดพร้อมกับแอดมินท่านอื่นๆนะครับไม่รู้เกิดจากอะไรครับ
ได้แล้ว เกมหรือไม่เกมครับแต้มอยู่ที่เจ้าโด้ครับ
หลุดพร้อมกันเกือบหมด แอดมินเลยครับ
11เท่า
ที่ตำรวจจับนะครับ นะครับยกขึ้นมา ลูก ยกขึ้นมาเกมเขายังอยู่ครับ
เกมไปแล้วครับ
เสียนะครับไทยชนะนะครับ ขอบคุณนะทุกท่านนะครับ
โอ้โห
ได้รับชมนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ
ผมเทพเดียวนะครับ
เจ้าโด้
ไม่ยอมนะครับ
และเจ้าเนสชนะไปด้วยสกอร์12-11
เสีย
ครับ
นะครับผมนี่บอกว่าไม่เสียกรรมการตัดสินแพ้ไปเลย โดนหน้าแข้งในรูปนะครับกรรมการตัดสินผมไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ให้ไทยชนะนะครับโอ้ พม่านะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
เอาล่ะครับ จังหวะมีปัญหาแล้วครับ
ก็อย่าลืมเปิดตรงละเอียดนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดเจ้าของฟาร์มไก่เจ้าแสนเก่งนะครับสมตรากระเพชรนะครับฟาร์มละเอียดนะครับ และก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสารปรับสภาพดินนะครับจำหน่ายทั้งไทยและลาวและขอบคุณติดตามทางเพจตะกร้อด้วยนะครับผมเทพโยขอจบคลิปไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
จบเกมได้ไหมเอ่ย อ้าว ยังไม่ให้จบเกมครับ <coughs> เอาแล้วครับขอดูกล้อง challenge ครับ โอ้โห เสี้ยววินาทีสุดท้ายนี่ก็ไม่ยอมกันครับ มีคำครหาในการตัดสินครับ ไม่ยอมครับ <laughs> จังหวะสุดท้ายครับ ก็ต้องขอโทษไปยัง FC แล้วก็บรรดาแฟนคลับด้วยนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดต่อเนื่องกันได้ นะครับสัญญาณภาพ อาจจะขาดหายนะครับนะฮะเอาละครับตกลงด้วยกัน happy ending ครับ ไทยคือ เจ้าเนตและเจ้าโดเฉือนชนะไปด้วยสกอร์ 12-11 รับเงินรางวัล 20,000 บาทไปครองครับขอบคุณสปิริต ทั้ง2ทีมนะครับโดยเฉพาะป๋าแดง และก็ทางด้านของอาจารย์กุดพุทธบูชาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกันอย่างยิ่ง ในการตัดสินชี้วัด นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะฮะสัญญาณภาพช่วงแรกๆนะช่วงปลายๆเกมอาจจะสะดุดไปเล็กน้อย นะเราก็เสียใจจริงๆนะครับมันจะสะดุดเพราะเหตุผลอะไรเราก็ไม่รู้นะครับขอบคุณทุกท่าน นะครับขอบคุณไปยังแฟนคลับ FC